เอ๊ะยังไงนะสงสัยต้องสืบ โลกโซเชียลแพร่ข่าวฉีดวัคซีนโควิด -19 บริจาคเลือดไม่ได้จริงหรือ วันนี้ผมนายเอ๊ะจะพาคุณไปหาคำตอบเองครับ กระแสข่าวแพร่สะพัดในโลกออนไลน์ว่าผู้ที่ฉีดวัคซีนโควิด -19 มาแล้วไม่สามารถบริจาคเลือดได้เพราะวัคซีนทำให้เลือดมีสีดำคล้ำและไม่สามารถนำไปใช้รักษาผู้ป่วยได้ทำให้ประชาชนเกิดความเข้าใจผิดส่งผลกระทบต่อโรงพยาบาลที่ต้องใช้เลือดในการรักษาผู้ป่วยเป็นอย่างมากเลยเลยครับซึ่งความจริงแล้วเรื่องนี้ไม่เป็นความจริงครับ โดยทางศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยได้ออกมาชี้แจงและให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าการฉีดวัคซีนโควิด -19 นั้นเป็นการฉีดเข้าที่กล้ามเนื้อและร่างกายเช่นเดียวกับการฉีดวัคซีนชนิดอื่นๆเช่นวัคซีนไข้หวัดใหญ่ดังนั้นจึงไม่ทำให้เลือดมีสีดำคล้ำได้นะครับ โดยสีของเลือดนั้นเนี่ยนะครับเกิดจากฮีโมโกลบินที่ทำหน้าที่นำออกซิเจนจากปอดไปยังส่วนต่างๆของร่างกายและนำคาร์บอนไดออกไซด์จากส่วนต่างๆของร่างกายไปขับออกที่ปอดนะครับทำให้เม็ดเลือดแดงในหลอดเลือดแดงเนี่ยนะครับมีระดับออกซิเจนปริมาณสูงเลือดจึงมีสีแดงสดยังไงเลยครับ ส่วนเม็ดเลือดแดงในหลอดเลือดดำมีปริมาณออกซิเจนลดลงและมีปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์สูงเลือดจึงมีสีแดงคล้ำนั่นเองแหละครับและเมื่อบริจาคเลือดแต่ละครั้งนะครับเจ้าหน้าที่จะเจาะเก็บเลือดจากข้อพับแขนที่เส้นเลือดดำทำให้เลือดที่บริจาคมีสีแดงคล้ำกว่าเส้นเลือดจากหลอดเลือดแดงนะครับซึ่งก็เป็นเรื่องปกตินะครับดังนั้นผู้ที่ได้รับการฉีดวัคซีนโควิด -19 จะไม่ทำให้เลือดมีสีดำคล้ำครับ แต่สำหรับผู้ที่ฉีดวัคซีนโควิด -19 แล้วและอยากบริจาคเลือดควรปฏิบัติตัวเช่นไร ผมนายเอ๊ะจึงขอนำข้อแนะนำจากศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติมาบอกต่อกันนะครับ ครับท่านสามารถบริจาคเลือดก่อนฉีดวัคซีน1วันหากไม่มีอาการอ่อนเพลียแต่ไม่ควรบริจาคเลือดวันเดียวกับวันที่ฉีดวัคซีนนะครับ หลังฉีดวัคซีน7วันสามารถบริจาคเลือดได้นะครับแต่ถ้ามีอาการข้างเคียงหลังฉีดวัคซีนควรรอให้หายดีก่อนนะครับโดยเว้น 7-14 วันตามความรุนแรงของอาการครับ และการบริจาคเลือดไม่ทำให้ภูมิคุ้มกันที่ได้รับการฉีดวัคซีนโควิด -19 ลดลงนะครับ รู้อย่างนี้แล้วเนี่ยนะครับ ท่านใดที่ฉีดวัคซีนโควิด -19 มาแล้ว และตั้งใจอยากไปบริจาคเลือดก็สามารถทำได้ เพียงปฏิบัติตามคำแนะนำข้างต้นนะครับ ติดตาม เอ๊ะ ยังไงนะ สงสัยต้องสืบก่อนจะเงิบได้ตามช่องทางแฟนเพจ NSMThailand หรือรับฟังได้ทาง YouTube NSMThailand และ SoundCloud Podcast Station The Cube ทุกวันพุธเวลาเที่ยงตรงนะครับ เอ๊ะ ยังไงนะ สงสัยต้องสืบ